อาหารเป็นยาละผักปลากินดี อากาศดีๆและชีวีโสภา ออกกำลังกาย สบายอุรา อารมณ์หันษาและเฮฮาทั้งปี
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับ ก็พยายามจะอธิบายเห็นว่าโลกนี้มันเป็นส่วนหนึ่ง เป็นวงเวียนเล็กอะนะ สุริยะจักรวาลเป็นวงเวียนกลาง แล้วก็กาแล็กซี่เป็นวงเวียนใหญ่ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับนะฮะ ที่มันเป็นมนุษย์ได้เนี่ยมันมาจากธรรมชาติครับ ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็จิตใจก็มาจากพฤติกรรมสองอย่าง ของมนุษย์ อย่างที่หนึ่งมาจากอาหารครับ บนโลกนี้เรามี7ทวีป ฉะนั้นอาหารการกินของมนุษย์แต่ละทวีป จึงขึ้นกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ในแต่ละทวีปจะไปกำหนดรูปร่างและจิตใจ คนกินเนื้อสัตว์จะมีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง นิสัยใจคออาจจะโหดร้ายก้าวร้าว ส่วนคนกินพืชผักข้าวเป็นอาหาร จะมีรูปร่างสมส่วนสวยงามหน้าตาผ่องใส นิสัยอ่อนโยน ในร่างกายมนุษย์ ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ มีดิน20ส่วน ดินภายในมี18ส่วน ดินจากภายนอกที่เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายมี2ส่วน ซึ่งจะเป็นอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายคืออาหารใหม่ กับอาหารเก่า ธาตุน้ำจะมี12ส่วนธาตุลมมี6ส่วน ธาตุไฟมี4ส่วน ธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา มนุษย์สัตว์พืชจะเอื้ออาทรต่อกันตามธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม มนุษย์สัตว์เนี่ย ได้ดำรงชีวิตจากพืชครับ พืชบนดินและก็พืชในน้ำ วันนี้นะครับขอเสนอเมนู ผัดยอดฟักแมวตามผมมาในครัวเลยครับวันนี้เมนู ยอดฟักแมวครับ ผัดน้ำมันหอยครับมันสุดอร่อยนะครับไม่เหมือนใครนะฮะ ยอด ฟักแมวนี่นะครับนะฮะ มันมีสรรพคุณเยอะมากเลยนะท่านไม่เคยรู้นะ ตรงนี้มันจะได้แล้วครับวิตามิน A B แล้วยังมีแคลเซียมนะครับฟอสฟอรัสธาตุเหล็กโอ้โหเยอะมาก คือมันดีหลายอย่างเอางี้ดีกว่าถ้าพูดมากไปจะกลายเป็นว่า เป็นหมอมารักษาไม่ใช่ครับอาหารครับกินอาหารบำรุงนี่ต้องรู้จักนะ กินให้เป็นครับนะ นี่มันรสเย็นครับสบายมากเลยครับนะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมันสบายในหน้าร้อนนะครับมันประหยัด แล้วก็มีประโยชน์แถมอร่อยอย่างมีคุณภาพ ก่อนที่เราจะผัดครับนี่ครับ ล้างด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองครับนะฮะ ครับตอนนี้เราจะทำการ ปรุงนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ มันดีแล้วก็นี่เลยครับนี่แหละครับกระเทียมนะฮะ ซอยเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยนะครับ อาหารไทยนะจะขาดไม่ได้เลยกับทีกระเทียมนะครับ ขนาดถ้าไม่ได้ปรุงตอนทีแรกนะฮะเราก็จะไปผัดโรยหน้านะฮะ เป็นน้ำกระเทียมเจียวอย่างนี้นะครับตอนนี้มันก็เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้วครับนะฮะ เราก็จะใส่ฟักแมวเลยครับนะฮะ ยอดฟักแมวแล้วครับนะฮะ จะปรุงรสตามเลยนะครับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ตาลทรายแดงครับ พริกจินดาแดงนะครับ ใส่น้ำสต๊อกนะครับ ลงไปหน่อยครับให้มันมีน้ำขลุกขลิกนะครับแล้วเราก็ราดข้าวร้อนๆนะครับโอ้โหอร่อยครับ ปิดไฟครับเตรียมเสิร์ฟนะครับ ก่อนเสิร์ฟนี้ไม่ต้องผ่านมือเชฟก่อนนะครับต้องชิมก่อนครับ อร่อยครับหวานกรอบรสกลมกล่อม มันสุดยอดจริงๆล้ำอร่อยแซ่บ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และฉลากทองครับนะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพครับทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี